สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกคนนะคะ ต้มยำปลานิลน้ำใสสูตรพริกเผานะคะ สามารถทำทานที่บ้านหรือจะทำทานที่แคมป์เป็นกับแกล้มหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและก็วัตถุดิบกันเลยค่ะ เรามาล้างปลากันค่ะ เราได้ปลามาจากตลาดนะคะ เราก็จะมาทำการล้างค่ะ เพื่อดับคาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือป่นนะคะ ขยำล้างตามท้องปลานะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูว่าท้องจะมีสีดำๆนะคะ ให้เราเอาค่ะ เมือกดำๆออกให้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ล้างอย่างนี้ค่ะ เพื่อดับคาวนะคะ บริเวณท้องกับเหงือกของปลาจะมีความคาวที่สุด เราก็จะควักเหงือกเลยค่ะ ถ้าเราทำปลาเองเราจะไม่เอาเหงือกไว้นะคะ แต่พอดีว่าอันนี้ซื้อเข้ามา บริเวณเหงือกตรงนี้ค่ะ เราจะต้องเอาเกลือทาแล้วก็ล้างตรงนี้ให้สะอาดเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำลงไปล้างเลยค่ะ หรือเราจะเอาช้อนสั้นขูดตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะมาล้างน้ำที่สองนะคะ ล้างประมาณสามน้ำเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณเหงือกนะคะ ตรงนี้ ต้องล้างให้สะอาด ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดทิ้งก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำปลาเองนะคะ แต่อันนี้เราเราซื้อปลามา เราก็ล้างให้สะอาดค่ะ เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ เราจะนำพริกแห้งมาคั่วก่อนนะคะ คั่วพอให้หอมนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะพักเอาไว้ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำต้มยำปลานิลน้ำใสนะคะ สูตรพริกเผาค่ะ เราก็จะนำเตรียมปลานิลที่เราได้มานะคะ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ส่วนเครื่องนะคะ ก็จะมีหอมแดง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ พริกจินดาเขียวกับแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำต้มยำนะคะ มะนาว แล้วก็มีพริกเผาค่ะ พริกแห้งเราไปเผาไปคั่วมาแล้วนะคะ ก็เป็นพริกเผาค่ะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ เพื่อเพิ่มรสร้อนแรงให้กับต้มยำปลานิลนะคะ แล้วก็มีซุปก้อน แล้วก็มะขามเปียกค่ะ เพื่อหน่วงความให้กับเนื้อปลานะคะ หน่วงในน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือต้มกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะใส่คนอซุปก้อนนะคะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ หนึ่งก้อนค่ะ มะขามเปียกนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วโป้งมือนะคะ หย่อนลงไปเลยค่ะ เกลือ เจ๊บจะใช้ดอกเกลือนะคะ เจ๊บยังมีดอกเกลือเหลืออยู่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราไปหั่นเครื่องรอนะคะ ระหว่างรอน้ำต้ม น้ำซุปเดือดนะคะ เราไปเตรียมเครื่องรอค่ะ หอมแดงนะคะ เราก็จะมาบุบๆค่ะ เจ๊บใช้สากบุบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็พักไว้ได้เลยค่ะ เรามาซอยตะไคร้กันค่ะ ใช้ประมาณ สี่ห้า หัวนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะทำต้มปลากี่ตัวนะคะ วันนี้จะใช้ปลาหนึ่งตัวนะคะ ประมาณแปดขีดค่ะ พักไว้เลยค่ะ ข่านะคะ เราจะใช้แค่หัวประมาณนี้นะคะ ข่าอ่อน ซอยบางๆค่ะ พักไว้เช่นกันค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ประมาณ สี่ห้า ใบฉีกเหมือนเดิมนะคะ เอาก้านตรงกลางออกค่ะ เพิ่มความหอมให้กับต้มยำนะคะ ชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ เราก็จะมาซอยไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มะนาวเราก็จะมาฝานไว้นะคะ เพิ่มความแซ่บให้กับต้มยำปลาค่ะ ส่วนพริกสดเขียวกับพริกสดแดงนะคะ เราก็จะมาโขลกบุบๆค่ะ ตักพักไว้ได้เลยนะคะ ระหว่างที่เราไปเตรียมเครื่องนะคะ น้ำซุปเราก็เดือดพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตะไคร้ ข่าตะไคร้ที่เราซอยไว้ลงไปเลยนะคะ หอมแดงที่เราบุบเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พริกที่เราตำเอาไว้นะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำเดือด ต้องให้น้ำเดือดจัดๆนะคะ เราถึงจะใส่ปลาลงไปค่ะตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดพุ่งกระโจนแล้วค่ะ เราก็นำชิ้นปลาลงไปเลยนะคะ เจ๊ยบจะใส่ชิ้นหัวลงไปก่อน เพราะว่าชิ้นหัวมันใหญ่นะคะ จะได้ไปนอนอยู่ที่ใต้ก้นหม้อนะคะ เราใส่ทีละชิ้นเราจะได้เลือกตำแหน่งในการวางชิ้นปลาได้เนาะ ว่าให้อยู่ตรงไหนของหม้อ เนี่ยค่ะ หม้อเราเล็กไปหรือเปล่า ปลาวันนี้ตัวใหญ่มากค่ะ เกือบไม่ท่วมเนี่ย เราจะไม่คนนะคะ แค่กดให้ปลา ให้น้ำท่วมปลา แล้วเราก็จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางแล้วนะคะ หลังจากที่เอาปลาลงไป เราต้มไปสักพักนะคะ ก็จะมีฟองขึ้นมาให้เราช้อนฟองทิ้งนะคะ จะทำให้ต้มยำของเราน้ำใสยิ่งขึ้นค่ะ ปลาเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เจี๊ยบใส่ไปสองช้อนชาเล็กๆค่ะ เราก็จะชิมนะคะ ชิมรสชาติ ได้ที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ใบกะเพรากับผักชีใบเลื่อยลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกเผาที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะบี้บี้พริกค่ะ อย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องตำนะคะ เอาแค่บุบบุบใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดและหอมให้กับ หลังจากนั้นเราปิดไฟได้เลยค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวและความแซ่บค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ต้มยำปลาเราก็จะไม่คาวเลยนะคะ เนื้อปลาสุกได้ที่แล้วค่ะ หอมมาก หอมพริกเผาค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานพร้อมกันค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครัวแคมป์บ้านๆไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื้อเนื้อกำลังสวยเลย
น่าทานไหมคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ